สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับมาพูดถึงฟุตบอลลาลีกาลีกสเปนนะครับผม ก็เนี่ยตารางนี้ก็คือนัดที่ สิบหกทับสามสิบแปด แล้วจะขึ้นนัดที่ สิบเจ็ด ภายในอาทิตย์นี้นะครับ ก็วันที่ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า นะครับ ก็การแข่งขันนัดที่ สิบเจ็ด จะฟาดแข่งกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครเจอใครกันบ้างนะครับผม คู่แรกเลยครับ โอซาซูน่านะครับ พบกับลาโยบาเกโนนะครับ ตีสามนะครับของวันเสาร์ เซลตาบิโกต้อนรับการมาเยือนของกานาดา แอตเลติโกบิลเบาต้อนรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดนะครับ เซบีย่าต้อนรับการมาเยือนของเคตาเฟ่นะครับ นี่คือวันอาทิตย์และบาเลนเซียต้อนรับการมาเยือนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนา อาวาเรียนะครับต้อนรับการมาเยือนของมาโยกาเลียวโซซิดัดต้อนรับการมาเยือนของเรอัลเบติส ลาสพานมัสต้อนรับการมาเยือนของคาดิสนี่คือวันจันทร์และเรอัลมาดริดนะครับราชันชุดขาวต้อนรับการมาเยือนของบียาร์เรอัล แล้วก็คู่สุดท้ายนะครับวันอังคารนะครับตีสามคิโลนาต้อนรับการมาเยือนของอาบาเลสคู่นี้ไม่น่ามีปัญหาโอ้คิโลนานี่มาแรงครับ ฤดูกาลนี้มาแรงมากเลย ปกติแล้วนึกถึงลีกสเปนก็บาร์เซโลนาเรอัลมาดริดโอ้คิโลนา ขึ้นอันดับที่หนึ่งนะครับเราดูตารางนะครับตารางจะอัปเดตว่า คิโลนาเนี่ยกี่แต้มแล้ว นัดต่อไปคือเป็นนัดที่สิบเจ็ดนะครับผม นัดที่สิบเจ็ดเนี่ยก็จะก็จะเข้าสู่กลางตารางภายในปีใหม่เนี่ยอ่าเอ้ยกลางฤดูกาลภายในปีใหม่เนี่ยแหละ ก็เนี่ยฮะ คิโลนานำอันดับที่หนึ่ง มี สี่สิบเอ็ด แต้มแข่ง สิบหก นัดชนะ สิบสาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง นะครับ สี่สิบเอ็ด แต้มนำโด่งอยู่ ตามมาด้วยเรอัลมาดริดนะครับแข่ง สิบหก ชนะ สิบสอง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง มี สามสิบเก้า คะแนน อันดับสามแอตเลติโกมาดริดแข่ง สิบหก ชนะ สิบเอ็ด เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม สามสิบสี่ แต้ม ตามมาด้วยบาร์เซโลนานะครับ แข่ง สิบหก นัดชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ สอง มีอยู่ สามสิบสี่ คะแนน อันดับที่ห้าแอตเลติโกบิลเบาครับแข่ง สิบหก ชนะ แปด เสมอ ห้า แพ้ สาม มีอยู่ ยี่สิบเก้า คะแนน ลดหลั่งกันลงมาครับเรอัลโซเซดัดเรอัลเบติสลาสพานมัส เคตาเฟ่อ่า มาดู สาม ลำดับสุดท้ายนะครับเซลตาบิโกโอ้โหเซลตาบิโกแข่ง สิบหก ชนะ หนึ่ง ครั้ง เสมอ เจ็ด แพ้ แปด นะครับมีอยู่ สิบ แต้มนะครับ อันดับที่ สิบเก้า กานาดาแข่ง สิบหก ชนะ หนึ่ง เสมอ ห้า มี แปด แต้มอาบาเรียนะครับอ่านี่สโมสรนี้ธีรศิลป์แดงดาเราเคยไปค้าแข่งอยู่นะครับ แข่ง สิบหก ยังไม่ชนะเลยครับเสมอ สี่ มีอยู่ สี่ แต้มนะครับอ่าติดตามชมติดตามเชียร์กันได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ